พอดีว่าแม่บ้านของผมอยากได้ซิงค์ล้างจานชั่วคราวสักอันหนึงนะครับผมก็เลยไปหาดูอุปกรณ์เก่าๆว่าพอจะมีอะไรสามารถนำมาทำได้ไหมนะครับก็พอดีเลยนะครับมีหน้าเคาน์เตอร์เก่าแล้วก็ซิงค์เก่าอยู่พอดีพร้อมกับโครงเหล็กเก่าๆก็น่าจะพอสามารถนำมาทำได้โดยอันดับแรกนะครับผมก็จะเริ่มจากการทำโครงสร้างหน้าโต๊ะหรือว่าหน้าเคาน์เตอร์นะครับโดยใช้เศษเหล็กเก่านะครับมาตัดเชื่อมเป็นโครงสร้างหน้าโต๊ะแบบนี้นะครับแล้วนะครับผมก็จะนำตัวโครงสร้างนะครับไปติดที่ผนังโดยการใช้สว่านกระแทกไร้สาย 3 ระบบของโอซุกะรุ่น OCHD 802 ในการติดตั้งครั้งนี้นะครับซึ่งวิธีติดตั้งนะครับผมก็จะใช้ดอกเจาะปูนนะครับแล้วก็ปรับเป็นโหมดกระแทกนะครับเจาะเพื่อจะฝังพุกทั้งหมด 4 ตัวที่ผนังก่อนนะครับเมื่อทำการฝังพุกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นสกรูที่สำหรับยิงหลังคานะครับมาทำการยึดนะครับผมก็ขนาด 2 นิ้วนะครับยึดเข้าไปที่ผนังแบบนี้เลยนะครับยึดทั้งหมด 4 ตัวนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะมาทำขาด้านหน้านะครับโดยจับระดับน้ำให้ได้ระดับแล้วเราก็ทาบตัดขาได้เลยนะครับเชื่อมติดแบบนี้แบบง่ายๆเลยนะครับจากนั้นก็เชื่อมขาค้ำยันนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างนะครับจากนั้นก็นำหน้าโต๊ะหรือว่าหน้าเคาน์เตอร์มาวางบนโครงสร้างแบบนี้ได้เลยนะครับล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็นำซิงค์มาติดตั้งได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ได้เคาน์เตอร์บวกซิงค์ล้างจานแบบง่ายๆจากเศษวัสดุเหลือใช้แล้วนะครับสิ่งของบางอย่างอาจจะดูหมดค่ากับใครบางคนแล้วนะครับแต่อย่าลืมว่ายังมีใครอีกหลายคนยังมองเห็นคุณค่าของมันอยู่ถ้าชอบดูคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพิกัดสว่านในตะกร้านะครับ